สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่าน ขอต้อนรับช่องสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับชีวิต มีความสุขกันดีอยู่ใช่ไหมครับอืม มีความสุขกันทุกวันทุกเวลาเลย สวัสดี ทุกทุกคน รวมถึง คนที่เป็นต่างชาติด้วยนะครับ คนที่เป็นต่างดาวด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ ถ้าชีวิตมันไม่ดีขึ้น อืม มันก็มีสาเหตุของมันแหละ แต่บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่า อ๋อ คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่แม่งถึงไม่ดีขึ้นนะ อยากให้ชีวิตดีขึ้น ทุกวัน ทุกเวลาที่คุณรู้สึกนะครับ มันเป็นเรื่องที่โคตรง่ายครับ บางทีอาจจะบอกว่ามันพูดง่ายแต่ทำยาก ทำยากเพราะคุณคิดว่ามันทำยากไงครับ ถ้าคุณคิดว่ามันพูดง่ายแล้วทำง่าย มันก็จะทำง่ายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่มักจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต เพราะ คุณจับจ้อง จับจดจับจ่ออยู่กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่สิ่งที่ มีความสุข หรือสร้างรอยยิ้ม หรือทำให้คุณ รวยขึ้น หรือสวยขึ้น หล่อขึ้นนั่นเองนะครับ เช่น หัวหน้า แม่งจ้องจะใช้กูอยู่นั่นน่ะ คุณก็จับจ้อง แม่งต้องใช้กู แม่งต้องใช้กู สุขปะ แม่งไม่สุข เออ ไอ้เพื่อนคนนี้แม่งยืมเงินอีกแล้ว มึงยืม มันต้องมันเดี๋ยวมันต้องยืม เดี๋ยวมันต้องยืม มันก็ยืมจริง แล้วแม่งทวงยาก แม่งเมื่อไหร่จะคืน คุณก็อารมณ์ร่วมหัวไปแหละ ครับ เออ อ่ะ ถูกคู่รัก อืม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นคู่รัก เอาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่งต้องถามกูแน่ว่าทำไมกลับบ้านผิดเวลา เอาอีกแล้ว แม่งต้องถามว่ากูคุยกับใคร เอา เนี่ยครับ นี่คือตัวอย่าง ยกตัวอย่างเฉยๆ มันไม่มีความสุข ถูกไหมครับ อะไรที่มันตามมาครับ เมื่อคุณมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่มันไม่มีความสุข ผมไม่อยากจะพูดว่าเป็นพลังด้านลบนะครับ ผมไม่อยากพูดเลยพลังด้านลบอะ ด้านลบ ด้านลบเนี่ย ผมไม่ชอบเลย จริงๆ เรื่องอะไรลบๆเนี่ย ผมไม่ชอบเลย เนี่ยแหละครับ คือการสั่งจิตหรือสะกดจิตตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีอารมณ์ร่วมเรื่องไหนเรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง นี่แหละ ง่ายๆครับ ง่ายๆ นั่นคือคุณ ถ้าคุณไม่ชอบมัน คุณอย่าไปคิดถึงมัน ถึงจะคิดถึงได้บ้าง ก็คิด แต่มันบางทีมันคุณควบคุมไม่ได้ เช่น มึงไม่ยืมตังค์ เช่น หัวหน้าแม่ง จะชม หัวหน้ามันจะใจดี อ่า แม่จะด่าพ่อจะดุแฟนจะจ้องจับผิดอะไรก็แล้วแต่ นึกดูดีนะครับมันไม่มีความสุขสักเรื่องเดียวนี่ผมยกตัวอย่างนะอืมถูกไหมครับไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้น นับจากวันนี้เป็นต้นไปเริ่ม เลิกที่จะจับจุดจับจ่อกับสิ่ง ที่มัน ไม่สบายใจครับ อืมแต่หนีได้ไหมถ้าหนีไม่ได้ก็ต้องอยู่กับมันอยู่กับมันให้มีความสุข แล้วไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปจับจดจับจ่อกับมันสิ่งที่คุณต้องคิดและจับจดจับจ่อกับมันนั่นคือเป้าหมายครับ อืม อีกสองเดือนข้างหน้าอีกห้าเดือนอีกหกเดือนอีกหนึ่งปีอีกสองปีสามปีข้างหน้าคุณจะมีอะไรนั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณควรจะจับจดจับจ่อ บางครั้งความจริงมันหนีไม่ได้เราก็ต้องสู้ความจริงมันไปนะครับเราถือว่าเราควบคุมไม่ได้ ชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไปจับจ้อง จับจ่อจับจด อยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเราที่เราไม่ต้องการเลย นะครับอ่ะนี่คือ มีอะไรดีๆก็บอกกันนะครับคิดเห็นยังไงก็โปรดแสดงความคิดเห็นมาด้วยอย่าให้หมอต้องโมโหตามถึงบ้านนะครับ <laughs> มันเก่งขนาดรู้จักบ้านเขาเลยอ่ะเออรู้จักบ้านตัวเองนั่นแหละ ก็นี่ไงพูดผ่านเนี่ย อ่ะนะครับวันนี้มาชม อ่า เอา คนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ที่สิบห้านะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมว่ามันจะเป็นอย่างไร อ่านะครับมาชมมาดูกันเป็นภาพรวมนะครับบอกก่อนนะครับว่ามันคือภาพรวม มันเป็นภาพรวมซึ่ง มันก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับ ตรงกับบางคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ หนูทำเสร็จแล้วครับ หนูป้าแล้วครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ไม่ได้จบคลิปนะ <laughs> เห็นยอดคนดูเพิ่มขึ้น หลังจากที่ผมบ่น ผมว่าสั่งจิตใต้สำนึก มา กลับมาดูกันที่เยอะกลับมาดูจงกลับมาดูจงกลับมาดู เกิดขึ้นจริงครับ จากยอดดูที่แค่หลักสิบกลายเป็นหลักร้อยอ่ะ ปะล่ะ ผมรู้สึกจริงนะครับ ผมจะสั่งอะไรผมจะรู้สึกร่วมจริงนะครับแล้วผมก็ไม่สน เหตุที่จะไม่เกิดเรื่องที่จะทำให้มันไม่เกิดเรื่องจริงผมก็จะไม่สนเลย นี่คือการสั่งจิตอ่ะ มาชมกันสถานการณ์ใบแรกของคนคนเกิดวันศุกร์แม่จ๋าคิงเหรียญเลยครับผม นี่แหมกัดจน กินจนท้องแตกไปไหนไม่ไหวตกมาตายเลยตุ่มหน้าแล้วยุงยุง อ้าวตึกสวยถ้ามองในแง่ดีเฮ้ย จะต้องสูญเสียเงินเพื่อซ่อมแซมต่อเติมอะไรก็ถือว่ามันดีเฮ้ยสามดาบ ใครๆก็เป็นมือที่สามได้แต่เราไม่อยากสนใจมันแค่นั้นเอง ไปให้ความสำคัญกับมันมากมันก็นึกว่าเราชอบไม่ชอบ เห็นไหม The Magician มาประกบนั่นคือศักยภาพสิ่งที่เป็นแจ็คถือเหรียญการหมุนเงิน ห้าถ้วยเบอร์เบอร์อยากๆมันเป็นกันทุกคนเป็นกันได้ทั้งนั้น Emperor คิดกันใหญ่แล้วแจ็คดาบฟันหัวแบะนะไม่หลบอ่ะเจ็ดเหรียญมีโชคเรื่องการเงินตามด้วยไพ่พระอ่าเป็นไงครับ เห็นไหม เทิบหน่อยแล้วกัน อาจจะเห็นไม่หมด และผ้าปูพื้นนะก็เป็นรูปไพ่ด้วยนะ และการดูไพ่ก็ เขาจะงงไหมอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้เป็นผ้าอันนี้เป็นลายผ้านี่เป็นลายผ้าคงดูออกอ่ะผมว่าดูออกนะ คนที่ชมช่องผมฉลาดเฉลียวทุกคนสติปัญญาดีเรียนรู้ไวกันหมดนะครับอ่ะดูโดยภาพรวมนะครับภาพรวมไพ่ใหญ่คือ The Tower The Magician The Emperor แล้วก็ The Hierophant นะครับ Hierophant คือไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงนะครับ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบเดียวนะครับของไพ่ยิปซีใบนี้ชุดนี้เจ็ดสิบแปดใบนะครับ อ่ะ สิ่งที่มันจะรู้สึกจะไม่ค่อยดีมันรู้สึกจะแย่นี่คือสามดาบ ดูภาพก็ไม่สบายตาเห็นไหม ก็ระวังเรื่องสุขภาพอนามัย โรคหัวใจโรคปอดโรคความดันอืม ห้าถ้วย ครึ่งครึ่งกลางกลาง จะรักต่อหรือเลิกดี หรือจะ หรือจะไม่เลิกแล้วรักมันต่อดีๆมันก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีใครชอบแต่เมื่อมันเป็นแล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับอยู่ให้มันมีความสุขไปเลยนะครับแค่นั้นเองครับแค่นั้น อ่าสถานการณ์มันเปิดขึ้นมาด้วยเหรียญนะครับแปลว่าธุรกิจการงานสัมมาอาชีพของท่านทั้งหลาย มันกำลังมือขึ้นมือขึ้นครับมือขึ้น อ่าแจ็คเหรียญแถมมีในทุนให้ด้วยนะ แต่นี่คือถ้าเป็นทุนการกู้ยืมในยืมในระบบนะครับระบบระบบไม่ใช่ร้อยละยี่สิบห้าร้อยละสามสิบอะไรไม่ใช่นะ นี่คือสถาบันการเงินอ่านะครับพูดถึงเรื่องการเงินก่อนเลยครับอ่าเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญ ไม่พึ่งพาใครก็มีนะครับไม่พึ่งพาใครก็มีเงินมีใช้มีกินเอาตัวรอดได้อย่างสบายๆเกิดจาก The Magician Magician คือไพ่หมอดู ถ้าแปลเป็นภาพรวมหมายถึงคนที่มีความคิด ที่มัน สร้างสรรค์ที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเองหรือสังคมหรือคนรอบตัวหรือ เพื่อต่อยอดในงานหน่อยอดในธุรกิจต่อยอดในเรื่องความรักเรื่องอะไรใช่หมดครับ The Magician นี่ครอบคลุมถึง ความรอบรู้นะครับคือความรอบรู้แล้วตามด้วย Emperor ถ้าคุณทำเกี่ยวกับต่างชาติเนี่ยชัดเจนเลยว่าดีแน่ๆหรือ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 อ่าผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตคุณมีเจ้านายระดับสูงข้าราชการก็ระดับ ไม่รู้มัน ซี ยี่สิบห้า ซี สามสิบผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันเยอะเออประมาณนั้นนะครับ คอยควบคุมคอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่ แน่ๆชัดๆนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ตึกนั่นคือปัญหาอยู่ที่สามสามดาบสามดาบ นั่นคือจิตใจคุณมันร้อนรุ่มนะครับคุณคุณจับจ้องแต่ปัญหามากจับจ้องแต่เรื่องที่มันไม่ได้ส่งความสุขอ่ะมันก็จะพัวพันนัวเนีย กิ้งไปกิ้งมาอยู่ในหัววิ่งพล่านอยู่นั่นแหละครับอืมนั่นแหละ นะครับ บุคคลที่สามบางทีอาจจะไม่ใช่ บางทีเขาไม่ได้เจตนาจะให้เรารู้สึกแย่แต่ว่า มันโดนอ่ะอืมเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณโมโหง่ายหงุดหงิดเกิดความหวาดระแวงง่าย ปากไวมือไวอะไรแบบเนี้ยนะครับใจเย็นใจเย็นจ้ะคุณสวยใจเย็นก่อนนะคะอืม Tower อารมณ์นะครับอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงไม่นิ่งนะครับพร้อมที่จะ แตกหักไม่ดีครับนอกจากคุณเป็นมีหน้าที่รับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมแตกหักเป็นเรื่องที่ดีครับมันจะทำให้คุณมีเงินทำให้คุณมีงานและมีเงินมีรายได้ต่อครับเพราะฉะนั้นแตกหักในเรื่อง ครอบครัวในเรื่องชีวิตไม่ดีครับแตกหักในเรื่องสัมมาอาชีพถ้าคุณรับเหมาก่อสร้างต่อเติมตกแต่ง build in build on รีโนวงรีโนวาย renovate อะไรเรื่องของคุณนั่นแหละถือว่าดีนะครับ ตึกพังก็ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งให้มากๆนะครับเพราะว่านิดเดียวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินคุณอ่ะดีมากการเงินและธุรกิจหรือสัมมาอาชีพคุณอ่ะดีมากเพราะว่าไพ่ใหญ่มันส่งเสริมเรื่องอันทำมากินอยู่แล้วนะครับเรื่องอาชีพเรื่องการงานให้โชคอยู่แล้วนะเอออาจจะตึกอ่ะอย่างที่บอกอะแหละอืม Emperor ก็ชาวต่างชาติอืมหรือคุณคุณขายถ้าคุณมีทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่อาชีพของคุณน่ะ อาชีพของคุณนะครับ มันทำให้ อะไรวะ ลืมเฉย อาชีพธุรกิจคุณอ่ะมันดี เพราะว่ามันมีมันมีเหรียญมาเป็นตัวชี้นำแล้วคุณมีสติปัญญาสมองที่จะพลิกแพลงได้เออ นะครับ อ่ะนะครับ ต่อมาเรื่องการงานอ่ะเรื่องการมาไม้เท้าไม่ขึ้น แต่ไพ่ใหญ่ขึ้นแทนเยอะเพราะนั้นอาชีพการงาน ก็บอกไปแล้วว่ามีทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องจำบ้างนะครับ บางทีหมอก็บอกไปหลายครั้งแล้วจะให้หมอย้ำไปย้ำมาทำไมฮะ จำนะครับ ต้องจำกันบ้างนะครับ เฮ้ยดุเขาทำไมขอโทษครับ ลืมตัวครับไม่ได้ดุครับ <laughs> ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะครับ เรื่องตัวเองก็ยุ่งพอแล้วอย่าเรื่องอื่นๆที่มันแย่ๆมายุ่ง มันไม่มีประโยชน์นะครับ อืม สนุกสนานครับ ผมชอบความสนุกสนานไม่ชอบความเครียดนะครับ อ่ะความรักความรักห้าถ้วย ใบเดียวมีไพ่พระด้วย มีสามดาบด้วย มีตึกด้วย สถานะออกจากงอนแง่นและงอนแง่นแง่นงงเงียนและต่างคนต่างไม่ยอมอย่างปะทะใส่กัน อ่ะมีทางออกนะครับ The Magician บอกว่าให้คิดว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นพ่อเป็นน้องเป็นลูกเป็นแม่เป็นยายเป็นป้า อย่าคิดว่าเป็นคู่รักกัน อืมคิดว่าเป็นเพื่อนกันเป็น เป็นเป็นเป็นลูกเป็นพ่อเป็นเมีย เป็นผัว มัน เป็นเมียเป็นผัวมันทำให้แบบมัน จะตีกันได้อะมันมันต่างคนต่างเอาชนะ แต่ถ้าเป็นเป็นเพื่อนอ่าเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ย มันตักเตือนกันได้ มันคุยกันได้ง่ายนะครับ ความรักก็ประคับประคองกัน ถ้ามันตึงเครียดก็ถอยห่างกันบ้างนะครับ ถอยห่างกันออกไปบ้างนะครับ รู้ว่ารักกันอยู่ แต่ถ้ารักแล้วมัน มันเจอกันบ่อยแล้วมันหงุดหงิดก็ถอยห่างกันบ้างครับจะเจอกันบ่อย อ่าแค่นั้นเองนะครับ ความรัก ถ้าใครยังไม่มีคู่ก็คงยาวอ่ะเนี่ยมีขึ้นไพ่พระด้วยไพ่พระไพ่พระเป็นงั้นคุณก็ได้แฟนหรือได้คู่เจอคู่ที่มันแก่มาก แก่มาก คือไพ่พระ Hierophant หรือว่า The Emperor อายุก็เลขห้าขึ้นหลักห้าขึ้นทั้งนั้นแหละครับ อืมนะคิงก็เหมือนกัน อ่ะต่อมาเรื่องอะไรครับ การเงินการงานสุขภาพความรักก็ดูหมดแล้วนี่ เออ อ่ะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ บอกอีกครั้งว่ามันเป็นภาพรวมมันจะไม่ตรงนะครับ กับคนหลายๆคนที่ดูครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อไม่ตรงแต่คุณสงสัยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น หลังจากวันนี้ที่ผมดูให้ คุณก็สอบถามมาครับ ง่ายมากครับ แค่พิมพ์วันนี้ มีคนส่งหัวใจมาถึงจะไม่พูดอะไรผมก็ขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอิจฉาอะดิอิจฉาดิผมตอบโต้กับคนที่ส่งหัวใจ <laughs> อิจฉาก็แสดงความเห็นกันมาครับ อ่ะภาพรวมนะครับโดยภาพรวมโดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้อยู่ขึ้นอยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับ อยู่ที่ attitude ของท่าน attitude แปลว่า ทัศนคติมุมมองและมุมคิดของท่านนะครับ ถือว่าไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะถือว่าดีด้วยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับอ่ะนี่คือ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับประจำวันที่ยี่สิบ ยี่สิบบ้าอะไรอ่ะบ้ายังไม่ถึงเลยวันที่สิบห้าเออ นะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยใน โอกาสอันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับก็ขอให้อัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองป้องกันให้ท่าน ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงระวังอุบัติเหตุ พลัดตกจากที่สูง หรืออุบัติเหตุการรับแว้งอุบัติเหตุจากการเดินทางมีได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านได้มีสติปัญญาเรียนรู้ได้ไว เท่าทันกับทุกสิ่งทุกอย่างเท่าทันโลกเท่าทันคนอื่นนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางท่านสู่ความสำเร็จ และร่ำรวยปิดมาให้ดูมันประสบ ดีเลยเห็นไหมไพ่ดีเลย อ่ะนะครับผมก็ขอเพียงทุกท่านติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังกด กองเกิงกีตาร์เบสจะกดไม้หมดมีอะไรกดไม้หมดเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทีมงานก็คือผมนี่แหละคนเดียว <laughs> แล้วก็ทำให้ผม รู้สึกว่ามีคนดูเยอะขึ้นมันก็จะ YouTube ก็จะเปิดการมองเห็นได้เยอะขึ้นนะครับถ้าคนติดตามเยอะคนแชร์เยอะ หรือคน คือคนกดถูกใจเยอะเฮ้ยมันมีเลยวะคนเข้ามาชมเยอะอย่างเงี้ยเออมันสะดุดใจมันก็เปิด ช่วยๆกันนะเออช่องก็เหมือนของท่านแหละ ผมทำหน้าผมทำหน้าที่ ลงมือทำท่านมีหน้าที่ตรวจสอบ ผิดตรงไหนไม่ดียังไงอ่ะบอกกันมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ มีอะไรข้องใจ เอ้ยมีปัญหาเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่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  มีอะไรที่สงสัย อยากสอบถามอยากคุยด้วย อยากกดจุดมาอยากส่งลูกหัวใจอยากส่งอะไรมาก็ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ